เฮ้ยเธอไม่เธอหิง <laughs> ไอ้เหี้ยคันปากไอ้สัตว์
ไอ้ออมออมพออยู่ห้าแดงดิ
พูดสุภาพไอ้เหี้ยคันปาก ไม่ให้เว้ยมึงไปอยู่หนึ่งไป
เดี๋ยวมูก
โชว์กดดิ
เหี้ยมึงไปอยู่หนึ่งแดงดิไอ้สัตว์จะเกิดใกล้ๆ
ขอร้องอย่าร้องนะ
รู้กันกูกดโป๊ก่อน
ขอร้องอย่าหยุดร้อง
อ้าว เดี๋ยวออกไปเอามั่งมองสี เออลืมไปมันถ่ายนี่ว่า
อ๋อเหรอ
คนภาคไม่มี
จงทำลายเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนด
แม่งไปปรับจอผิดไว้ใหญ่เบ้อเลย ไปปรับจอไว้ใหญ่เบ้อเลย
Man down.
โอ้มันไปไหนของมันวะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ เพื่อนมึงไงแบงค์ แม่งใหญ่กว่าเดิมอีก ไอ้แบงค์ เพื่อนมึงบอกเพื่อนมึงกลดิ
ไม่ได้คนดิ
พอโดนยิงปุ๊บไอสัตว์หนีกูเลย
นั่น ตายเลย
1-2อ่ะ 1-2อ่ะ
จบคนตายแล้ว
โอ้ตาในเพียบเลยว่ะไอ้โกน
ตายทั้งทีมแล้วนะ ไอออมยิง สวัสดีครับ
ตอนนี้ครับ AG นิกซี่กำลังย่องไปยิงหอยใหญ่หอยใหญ่อยู่ไหนครับหอยใหญ่ หอยใหญ่มามอบหอยใหญ่ นี่โซกู้ครับโซกู้ตอนนี้ครับกำลังส่องอยู่ครับยึกยักยึกยักยึกยักอยู่ครับ
ดิวุดดิ
โซกูได้แต่เดินเดินและก็เดินแล้วก็ตาย
เดินครับยิงครับยิงโอ้โห
โอ้
ครับ
โซกู้แล้วก็โดนครับ
ยซากูสองตัวเลยวะ
ข้างหลังนี่ มาแล้วครับมาแล้วครับหน้ามุดยังไงหน้ามุดกันยังไงหน้ามุดกันยังไงหน้ามุดยังไงตาย
แล้วก็ตาย
สุดยอด
ครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ในที่สุดหอยใหญ่ก็เอาไปแดกครับ
เลย
ไปปรับจอไอ้จอใหญ่ที่ผาย
อยู่ใกล้ๆ ได้แค่นั้นแหละครับหนึ่งแดงได้แค่นั้นแหละ ครับ
Down.
หงายครับหงายครับ
โอ้โห กูไม่เข้าใจพวกมึงเลยว่ะ ไอ้แบงค์
ฮะ
ดันไปหาพ่อมึงเหรอ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
งงงงงง
ดูเลยดูเลย มันจะดันมันเหล็กทำไมวะ
มันไม่เก่งดันทีม มันเล่นดานสนายยัน3 ดอกอะเชื่อปะล่ะ
โอ้ย
จริงอันนี้เรื่องจริง เพิ่งมาหัดเดี๋ยวกันเนี้ย
บอกแม่งรออยู่แต่จะต้องมายิงเองอะ เบียงเบียงเบียงครับเบียง
เบียงเบียงเบียง
หอยใหญ่อยู่เบียงครับหอยใหญ่ เอาละครับแล้วก็ตอนนี้ไอโชคก็จะมาเก็บซากครับ ตัวแดกซากครับตัวแดกซาก
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เราไม่ได้มือ
เอ๊ะยังไงเอ๊ะยังไงครับตัวนี้ยังไงครับ
เดินไปไหนครับโซกูดเ
ยังไงครับยังไงครับ
ดินไปไหนครับโซกูด
ครับโซกู้ครับเขาวางเหล็กนี่มาแก้วางส้มครับ
โซกูดสามดอกครับระบุด้วย เดินไม่เข้าเดือดวะ
เจอครับประตูหลังเจอครับ
เจอครับโอ้โหหลับครับ
เรียบร้อยครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตัวแดกซากมาแล้วครับตัวแดกซาก